สวัสดีค่ะ วันนี้แนนจะมาแนะนำรถกระบะตอนเดียวเครื่องดีเซลคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Vigo Champ ค่ะ ตอนเดียวนะคะ เครื่องยนต์ 3,000 D4D Turbo นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับ ใช้บรรทุก หนักๆเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่องดีเซลเดิมๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันก่อน ไฟหน้าก็จะเป็นเดิมๆค่ะ กระจังหน้าสีดำนะคะ ทะเบียน นี้เลยกรุงเทพนะคะ ทะเบียนสวยมากนะคะ 968 เป็นโฉมแชมป์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลย ภายในก็จะเป็นเดิมๆของ Vigo เลยนะคะ ตัวนี้เป็นกระจก มือหมุนค่ะ แสงนิดหน่อยนะคะ คันนี้ ภายในก็เดิมๆค่ะ เบาะหนังนะคะ สีเทาค่ะ ตัวนี้ไม่จะอยู่ที่ 195,440 กิโลนะคะ วิทยุเดิมๆ แอร์เดิมๆค่ะ เป็นเกียร์ ธรรมดานะคะ ภายในเดิมๆเลยค่ะ สวยงามมากเลย สำหรับคันนี้นะคะ เป็นล้อ กระทะนะคะ พร้อมบรรทุกแน่นอนค่ะ กระบะกว้างขวางมากนะคะ ตอนเดียว นี่เลย สีก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ ทองทอง ยางเดิมๆเลยค่ะ มาดูห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ค่ะ ดีเซล D4D นะคะ แรงแน่นอน นี่ค่ะ ห้องเครื่องก็เดิมๆค่ะ เดิมๆเลย สำหรับคันนี้นะคะ แนนขายไม่แพงค่ะ ราคาปกติอยู่ที่ 329,000 บาทค่ะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ดูจากคลิปนี้มาแล้วสนใจนะคะ แนนลดไปเลยค่ะ 10,000 บาท ราคาพิเศษจะอยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนได้สูงสุด 84 งวดเลย ผ่อนประมาณ 5,000 ปลายๆ 6,000 ต้นๆนะคะ เครดิตดีสามารถยื่นฟรีดาวน์ได้เลย ถ้าสนใจก็แอดไลน์เบอร์ที่แนนให้ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ